insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ระบบวรรณะที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ไม่มีใครคิดจะทำอะไร ลักขณา ปัณวิชัยหรือแขก นักเขียนเจ้าของนามปากกา คำ ผกา ผู้ดำเนินรายการและนักวิจารณ์สังคมชื่อดัง เขียนบทความเรื่อง ระบบวรรณะที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มีเนื้อหาดังนี้ เป็นข่าวที่อ่านแล้วต้องเลิ่กลั่กเป็นที่สุด นั่นคือข่าวที่ประยุทธ์ จันทร์โอชา ในฐานะนายก ดำริให้มีการจับตาการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในขณะที่คนไทยเกือบทั้งประเทศกำลังคร่ำครวญว่าทำอย่างไรโรงเรียนทั้งประเทศไทยจะสามารถจัดการเรียนการสอนให้ได้เหมือนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และประเทศไทยนี้ก็เหมือนต้องคำสาป คือช่างเป็นประเทศที่ไม่เหมือนใครในโลกจริงๆ ในความเข้าใจของฉัน โรงเรียนสาธิตเหมือนห้องแลบ หรือห้องปฏิบัติงานจริงของนักศึกษาที่เรียนมาทางศึกษาศาสตร์ เพื่อที่จะได้ทดลองทฤษฎีการศึกษาใหม่ๆ เหมือนเป็นกึ่งโรงเรียนจริงกึ่งสนามการเรียนรู้ของคนที่เรียนด้านการศึกษาอะไรที่ทำแล้วดี ตกผลึกเป็นแบบแผน จะได้ส่งต่อองค์ความรู้นี้ไปยังโรงเรียนอื่นๆ หรือเป็นการสะสมต่อยอดองค์ความรู้ต่อไปเรื่อยๆ ก็ย่อมได้ แต่สาธิตต่างๆในประเทศไทยเท่าที่เรารู้ ไม่ได้เป็นเช่นนั้น หรือมีส่วนที่เป็นเช่นนั้นไม่มาก เพราะกลายเป็นว่าโรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัยต่างๆ กลายเป็นอีกหนึ่งของระบบโรงเรียนอีลิทของสังคมไทย คนที่จะเอาลูกเข้าโรงเรียนสาธิตได้ก็คือ หนึ่ง ต้องเรียนเก่งมากๆ จนสอบเข้าได้เอง สอง เป็นลูกของอาจารย์หรือบุคลากรในมหาวิทยาลัยนั้นๆ หรือ สาม เขาว่ากันว่าแปะเจี๊ยะโรงเรียนสาธิตบางแห่งนั้นสูงลิ่ว และคงไม่เกินความจริงไปนักที่จะบอกว่าด้วยเหตุที่การเข้าโรงเรียนสาธิตเป็นสุดยอดปรารถนาของผู้ปกครองจำนวนไม่น้อย จึงเกิดทั้งธุรกิจโรงเรียนอนุบาลหรือโรงเรียนประถมเพื่อติวหรือปั้นเด็กเข้าโรงเรียนสาธิตโดยเฉพาะ หรือธุรกิจโรงเรียนติวเด็กอนุบาลเพื่อสอบเข้าโรงเรียนสาธิตและเร็วๆนี้ไม่ใช่หรือที่เราเพิ่งได้อ่านข่าวเกี่ยวกับการสอบเข้าอนุบาลของโรงเรียนสาธิตแห่งหนึ่ง ที่หากเด็กร้องไห้จะถูกตัดคะแนน และแม้กระนั้นก็ยังมีพ่อแม่แย่งกันจะเอาลูกไปเข้าโรงเรียนนี้ เพราะถ้าโรงเรียนต้องง้อลูกค้าคงไม่มีเกณฑ์บ้าๆบอๆแบบนี้ออกมา แต่นี่แสดงให้เห็นว่าการแข่งขันที่จะได้เจ้าอนุบาลที่นี่มันสูงมากประเทศไทยจึงน่าจะเป็นประเทศหนึ่งที่มีระบบโรงเรียนอันหลากหลายวาไรตี้สำหรับคนหลากหลายชนชั้นในประเทศนี้ ในท่ามกลางความไม่หลากหลายของอะไรเลยในประเทศของเรา ลองคิดดูว่าเปิดมือถือขึ้นมาอ่านข่าว เราเจอทั้งข่าวครูใส่ชุดข้าราชการสีกากีกำลังจับเด็กใส่ชุดนักเรียนคอซองกล้อนผมประจานต่อหน้าเพื่อน เพราะตัดผมผิดระเบียบ ขณะเดียวกันได้อ่านข่าวว่ามีโรงเรียนหนึ่งผู้บริหารเก่ง มีวิสัยทัศน์ นักเรียนไม่ต้องใส่ชุดนักเรียน แถมยังมีวิชาเก๋ๆให้เรียน เช่น วัยรุ่นศาสตร์ วิชาการเงิน วิชาการว่ายน้ำเพื่อเอาตัวรอด วิชาเรียนประวัติศาสตร์แบบล้ำ ไม่ใช่วิชาประวัติศาสตร์ล้างสมอง อย่างที่เด็กไทยส่วนใหญ่เจอสำหรับฉันเมื่ออ่านข่าวนี้ไม่ได้มีความห่วงกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไม่คิดว่าจะถูกสั่งปิด ไม่คิดว่าประยุทธ์จะกล้าทำอะไรกับโรงเรียนนี้ เพราะพ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนไม่ใช่อีแก้ว อีคำ ที่อำนาจรัฐจะมาย่ำยีกลั่นแกล้งได้โดยง่าย และถึงกล้าทำก็ต้องเผชิญกับแรงต่อต้านจากสังคมอย่างหนักแน่นอนแต่สิ่งที่ฉันสะเทือนใจมาโดยตลอด คือถ้าเราคิดว่าการศึกษาคือเครื่องมือการ empower ประชาชน empower ในที่นี้คือเป็นการศึกษาที่ทำคนให้เป็นคนที่ศักดิ์ศรี เป็นคนที่ตระหนักในสิทธิเสรีภาพของตนเอง ในฐานะพลเมืองเจ้าของประเทศ หรือแม้กระทั่งการเป็นพลเมืองโลก เป็นการศึกษาที่ทำให้คนมี self-esteem ไม่ใช่การศึกษาที่กดคนให้เป็นทาสแต่ระบบโรงเรียนไทยกลับถูกออกแบบให้มีฟังก์ชันผลิตคนออกมาหล่อเลี้ยงระบบชนชั้นวรรณะแบบดั้งเดิม ไม่ให้สั่นคลอนอย่างน่าสลดใจ ถ้ายังนึกภาพไม่ออก ฉันคิดว่าเราสามารถแบ่งโรงเรียนทั้งหมดในเมืองไทยได้ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนรัฐบาล เทศบาล ทั่วไป สอง โรงเรียนรัฐบาลหัวกะทิ สาม โรงเรียนเอกชนของมิชชันนารี สี่ โรงเรียนเอกชนทั่วไปห้า โรงเรียนเอกชนที่เป็นโรงเรียนทางเลือก หก โรงเรียนอินเตอร์ เจ็ด โรงเรียนสาธิต จากเจ็ดประเภทนี้จำแนกตามอุดมการณ์อย่างหยาบๆ ขออภัยที่เหมารวมได้แบบนี้ หนึ่ง โรงเรียนรัฐบาล โรงเรียนรัฐบาลหัวกะทิ โรงเรียนเอกชนมิชชันนารี โรงเรียนเอกชนทั่วไปยังคงเคร่งครัดต่ออุดมการณ์อนุรักษ์นิยม อำนาจนิยม ระเบียบ ทรงผม ค่อนข้างเป็นเผด็จการ แตกต่างเล็กน้อยตรงที่ ถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลหัวกะทิ นักเรียนอาจได้คุณภาพการศึกษาที่ดีหน่อย แต่ถ้าเป็นรัฐบาลที่ไร้ชื่อเสียง โรงเรียนของอีแก้ว อีคำ ก็เสี่ยงเอาว่าจะได้คุณภาพการศึกษาแบบไหน บางโรงเรียนก็ดีมาก บางโรงเรียนก็ห่วยมากส่วนโรงเรียนเอกชนทั้งเก่าใหม่ ก็ต้องพยายามทำตลาดแข่งกับโรงเรียนอินเตอร์ ด้วยการเพิ่มตัวเลือกการเรียนภาษาต่างประเทศ หลักสูตรสองภาษาต่างๆ แต่ทั้งหมดนี้คือถูกหล่อหลอมมาในระบบอำนาจนิยม อนุรักษ์นิยมแบบไทยๆ เข้าแถว คลานเข่า เน้นการเชื่อฟังมากกว่าการตั้งคำถาม เน้นระเบียบ วินัย ทรงผม เสื้อผ้า เครื่องแบบ สอง โรงเรียนทางเลือก เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันงงงวยตลอดมา เพราะว่ากันโรงเรียนทางเลือกต่างจากโรงเรียนทั่วไป ตรงที่จะเน้นการเล่นมากกว่าการเรียน ฝึกเด็กให้อยู่กับธรรมชาติ ดนตรี สายลม แสงแดด เอาเป็นว่าสำหรับฉัน โรงเรียนทางเลือกมีกลิ่นอายของความฮิปปี้ และนิวเอจหน่อยๆ ผสานธรรมชาติให้ความสำคัญกับการเติบโตภายในจิตวิญญาณมากกว่าวัตถุ ทรัพย์สิน การแข่งขัน ให้คุณค่ากับอิสรภาพของเด็ก แต่ความย้อนแย้งของสังคมไทย คือกลุ่มคนที่สามารถเอาลูกไปเข้าโรงเรียนทางเลือกได้ คือกลุ่มคนที่มั่งคั่ง มั่งมี คือผู้ชนะในระบบทุนนิยมทั้งสิ้นดูแล้วเหมือนว่าสำหรับเมืองไทยแล้ว การเข้าโรงเรียนทางเลือกกลายเป็นสถานะทางสังคม และชนชั้นอีกแบบหนึ่งไปโดยปริยาย คือเป็นโรงเรียนทางเลือกสำหรับคนรวยที่ไม่ต้องการให้ลูก suffer จากการศึกษาแบบไทยๆ และไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน ไม่จำเป็นต้องให้ลูกไปเรียนวิชาชีพที่หางานทำได้ชัวร์ลูกคนชั้นกลางที่เอาลูกเข้าโรงเรียนรัฐบาลหัวกะทิ ก็เพราะอยากให้ลูกเรียนจบแล้วทำงานดีๆ เงินเดือนเยอะๆ เพราะไม่ได้มีเงินรองรังมากจนเย็นใจ ให้ลูกเรียนไปปลูกต้นฝ้าย เก็บดอกบัว รอจิตวิญญาณเติบโตได้ สาม โรงเรียนอินเตอร์ที่ตอนนี้เปิดกันจนล้นตลาด ไม่ต้องบรรยายมาก คนที่ส่งลูกเรียนอินเตอร์ เพราะรู้ว่าโรงเรียนระบบไทย การศึกษาแบบไทยๆ คือระบบอำนาจนิยม โลกทัศน์คับแคบ ห่วยแตก กดดัน suppress ลดทอนความเป็นมนุษย์ มีเงินก็ส่งลูกเรียนอินเตอร์ เสร็จก็ไปเรียนเมืองนอกต่อชัดเจนว่าเป็น elite อภิสิทธิชน หรือถ้าต้องการลงทุนเพื่อให้ลูกกลายเป็น elite ของสังคมในวันข้างหน้า ก็ยอมจ่ายแพงหน่อย เอาลูกเข้าโรงเรียนอินเตอร์ เพื่อจะหลุดจากการเป็นชนชั้นกลาง ไปเป็นพลเมืองโลก เป็นคนเต็มคนในแผ่นดินอื่น ประเทศอื่น หรือถ้าอยู่เมืองนี้ประเทศนี้จะกลายเป็นชนชั้นนำ สี่โรงเรียนสาธิต ซึ่งก็ไม่ต้องบรรยายมาก เพราะโรงเรียนสาธิตในเมืองไทยนั้น จะเอ่ยชื่อมากี่สาธิต ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียน elite เพียงแต่สาธิตมทนั้น ต่างจากสาธิตอื่นตรงที่ ถ้าเป็นไวน์ก็เป็นไวน์ที่มีจุดขาย fair trade ออร์แกนิกคุณภาพสูง ราคาไม่แพง แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าถึงมันได้ทั้งหมดนี้ลูกอีแก้วอีคำ อันเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ก็คือคนที่เข้าโรงเรียนไทย ถูกหล่อหลอมให้เป็นผู้น้อยคอยก้มประนมกร รู้จักที่ต่ำที่สูง เกิดมาเพื่อทดแทนบุญคุณบ้านเมือง เชื่อฟัง อดทน และเรียนประวัติศาสตร์ในเวอร์ชั่นที่ประยุทธ์บอกว่าถูกต้อง เกิดเป็นคนไทยต้องรู้รักสามัคคี เสียสละ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน อะไรไป ลูกคนชั้นกลาง ข้าราชการระดับกลางๆ ก็ต้องเอาตัวเองไปเรียนในโรงเรียนเอกชน หรือโรงเรียนรัฐบาลระดับหัวกะทิหน่อย เพื่อรับประกันความสำเร็จในอนาคต เพราะคนกลุ่มนี้ไม่มีมรดกอะไรให้ลูก นอกจากการศึกษา เด็กกลุ่มนี้ก็จะเติบโตมาเป็นข้าราชการ เทคโนแครต ผู้บริหารได้ ลองจินตนาการถึงคนแบบหมอทวีสิน ที่เมื่อได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้ว ก็จะพกเอาความรู้คู่คุณธรรมไปสั่งสอน ยกตัวเองเป็นตัวอย่างแห่งความมานะ ภาคเพียร การทำรงตนเองไว้ในความดี ตามที่ผู้ใหญ่สั่งสอน และกิริยามารยาทอันนอบน้อม รู้จักที่ต่ำที่สูง รู้ว่าทำอย่างไรให้ผู้ใหญ่เอ็นดู ชีวิตก็ยอมประสบความสำเร็จ ลูกอีลิทและกลุ่มที่เป็น affluent หรือพวกที่มั่งคั่งมั่งมีก็จะไปเรียนอินเตอร์ เรียนทางเลือก ส่วนโรงเรียนสาธิตและโรงเรียนเฉพาะทาง โรงเรียนสำหรับเด็กความสามารถพิเศษ ก็เป็นพื้นที่ของอีลิทอีกกลุ่มหนึ่ง คือลิทสายปัญญาชน ซึ่งราคาของการศึกษาแบบนี้ไม่แพง แต่ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็เข้าถึง เป็นการศึกษาแบบพรีเมียม มีคนจำนวนน้อยที่เข้าถึงได้ถามว่า สามถึงสี่ ประเภทโรงเรียน รสนิยม เหล่านี้สะท้อนอะไร มันสะท้อนความเหลื่อมล้ำ และเป็นความเหลื่อมล้ำที่ไม่มีวันจบสิ้น ระบบโรงเรียนเช่นนี้ จองจำคนไทยไว้ในระบบวรรณะที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ไม่มีใครคิดจะทำอะไร ลูกอีลิทโรงเรียนอีลิทก็ย่อมโตขึ้นไปเป็นอีลิท ลูกอีแก้วอีคำเรียนมาระบบถูกกดให้เป็นทาสกับการศึกษาล้างสมอง เราหวังให้เขากลายเป็นอะไรนักหนาในอนาคต ในขณะที่เด็กในโรงเรียนอีลิทบางคนอาจจะเทรดคริปโตเคอเรนซีตั้งแต่สิบขวบ หรือได้รับการจรรโลงรังสรรค์รสนิยมทางศิลปะ ดนตรีอย่างดีมาแต่อ้อนแต่ออก เป็นความผิดของผู้ปกครอง เด็กหรือโรงเรียนไหม จะเป็นได้อย่างไร เพราะทุกคนย่อมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองอยู่แล้วแต่น่าสะเทือนใจที่แรงปรารถนาที่จะให้เพื่อนร่วมสังคมมีโอกาสเท่ากับที่เรามีนั้นไม่มากพอ มากกว่าการตระหนกว่าประยุทธ์สั่งการให้ทำอะไรกับหลักสูตรประวัติศาสตร์ สาธิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ฉันอยากให้เราช่วยกันพูดว่าทุกโรงเรียนควรได้จัดการเรียนการสอนเหมือนสาธิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือมีอิสระที่จะจัดการเรียนการสอนได้เหมือนที่สาธิตมทมีและอยากให้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ผู้บริหารสาธิตมทจะบอกสังคมไทยและบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาว่าให้เปลี่ยนโรงเรียนทั้งประเทศไทยโดยมีสาธิตมทเป็นต้นแบบได้แล้ว สิ่งที่สาธิตมทเป็นต้องไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราต้องร้องว้าว มันเป็นสิ่งสามัญธรรมดาที่โรงเรียนทุกโรงเรียนในประเทศไทยพึงมีเป็นขั้นต่ำด้วยซ้ำไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ